พระอาจารย์คะ หนูนี่อยากให้มีคนมาตกหลุมรักมีคนหลงอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงดีคะพระอาจารย์ อยากมีเสน่ห์อยากมีแบบว่ามีผู้ชายมารุมล้อมบ้างอย่างงี้ค่ะ
เอาละ หนูเคยได้ยินเพลง ติดฝนไหม
อ๋อ ติดฝน
ใช่ติดฝนติดเธอแล้วติดเธอไม่ไหวอะไรอย่างนั้น
อ๋อค่ะพระอาจารย์อู้วัยรุ่นมากเลยค่ะพระอาจารย์
วัยรุ่นเขาส่งไลน์กัน นะ ลูกศิษย์พระอาจารย์มาเปิดให้ดูบอกพระอาจารย์เพลงนี้นะ หนูอยากมีโมเมนต์แบบนี้อยากมีใครมาติดฝนกับหน
อืม ใชู่ ค่ะอยากมีคนมาติดบ้าง
จะอยากให้ใครมาดู Netflix กับหนู
อืม
แล้วพอเขาจะลากับฝนก็ตกก็อ้อยอิงดูหนังด้วยกัน
อืมค่ะ
วันก่อนลูกศิษย์คนหนึ่งมาถามพระอาจารย์แบบนี้
ค่ะ
อารมณ์เหมือนหนูเลย เพราะว่าวัยรุ่นตอนปลายผู้ใหญ่ตอนต้นแล้ว
ค่ะ
คือ28ยังไม่มีใครมาสะดุดหัวขมำใส่เขาเลย
ค่ะ
นางก็เลยรู้สึกว่าพระอาจารย์มันจะมีไหม มันจะเป็นไปไม่ได้ไหมที่พระเจ้าไม่ออกแบบคู่ชีวิตมาให้หนู พระอาจารย์ก็เลยตอบว่าใครจะไปรู้
<chuckles>
แล้วเขาก็ถามว่า ถ้าหนูเป็นโสดหนูจะตายไหมพระอาจารย์ก็เลยบอกหนูดูพระอาจารย์นี่
อ๋อ
พระอาจารย์โสดไปกี่ปีไม่เห็นมันตาย
ค่ะ
โสดนะไม่ถึงตายแต่ถ้าไม่มีเงินนะตาย
ค่ะ
หาเงินก่อน
หาเงินก่อน
ไม่ต้องกังวลมากเรื่องชีวิตคู่หรือคู่ชีวิตนะ
มันเหงาค่ะพระอาจารย์
ก็เข้าใจได้นะก็เข้าใจได้เอาทีนี้หนูถามว่ายังไงจะมีคนมาตกหลุมรัก
ค่ะ
ฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีเจ้าหนูคนหนึ่ง นะเขาว่าอยากได้ที่ดักผีเสื้อ อยากได้จังเลยพ่อแม่ก็ไม่เคยซื้อให้สักทีหนึ่ง อยู่ต่อมาจนอายุ11ขวบวันหนึ่งถึงวันคล้ายวันเกิด คุณพ่อคุณแม่ก็ กลับมาจากข้างนอกพร้อมกับ ที่ดักผีเสื้อ พอได้มาปุ๊บเจ้าหนูก็วิ่งลงไปในสวน เอาไม้ที่ดักผีเสื้อนะวิ่งไปจับผีเสื้อนะหนูเคยเห็นไหม
ค่ะ
มันคล้ายๆกระชอนอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีคันถืออย่างเงี้ย
ค่ะ
วิ่งไปก็ไล่ดักผีเสื้อไล่ดักผีเสื้อไล่ดักผีเสื้อไม่เข้าสักตัวเลย วิ่งจนทั่วสวนดอกไม้เหนื่อยมาก โอ้ยไม่เอาละ ล้มตัวลงนอนเหนื่อย สักครู่หนึ่งตอนที่เขาไม่คิดจะจับผีเสื้อแล้ว หลับตาลง ทันใดนั้นก็มีอะไรหยุ่นๆมาเกาะที่ปลายจมูกลืมตาขึ้นมามีผีเสื้อสวยมากมาเกาะที่ปลายจมูก เขายิ้มอย่างมีความสุข เขาบอกตัวเองว่าตอนที่เราอยากได้ผีเสื้อผีเสื้อก็ไม่มา วิ่งไล่จับยังไงก็ไม่เคยได้เลย แต่พอเราเลิกอยากได้ผีเสื้อ แค่นอนเฉยๆนอนหล่อๆ ผีเสื้อก็มาเกาะที่ปลายจมูก เรื่องนี้บอกเราว่า บางครั้งการที่เรา จับจ้องมองดูเฝ้ามองแต่ว่าใครจะมารักเราเนี่ยมันทำให้เราเหนื่อยลูก มันทำให้เราเหนื่อย พระอาจารย์แนะนำว่าลองทำสวนของเราให้สวยๆสิ ถ้าสวนของเราสวยดอกไม้บานสะพรั่งเต็มสวนเดี๋ยวผีเสื้อมันจะมาเอง
อืม
เพราะว่าผีเสื้อมันชอบดอกไม้มันชอบน้ำหวาน
ค่ะ
ฉะนั้นแทนที่จะมองหาหนุ่มๆมาตกหลุมรัก พัฒนาตัวเองให้มีคุณค่า
อืม
ทำตัวเองให้มันเป็นสาวที่เซ็กซี่ที่สมอง
อืม
เซ็กซี่ที่สมอง นะก่อนจะเซ็กซี่ที่ body คือร่างกายของเราเนี่ย เรามาเซ็กซี่ที่สมองก่อน ทำตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่สวย smart and strong
อืม
smart คือฉลาดด้วย พึ่งตัวเองได้ด้วยมีการศึกษาที่ดีมีความรู้ดีมีทัศนคติที่ดีนี่เรียกว่าเซ็กซี่ที่สมอง
ค่ะ
ฉะนั้นก็ออกกำลังกายดูแลตัวเองให้ดีๆเลยนะแล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวให้มันดูดีกลายเป็นผู้หญิงที่ดู strong เป็น sport girl ที่ดูแล้ว fit and firm โอ้โห character ก็ดูดี personality คือบุคลิกภาพก็ดูดี เดินผ่านปุ๊บต้องหันมามองว่าทำไมคนนี้ดูแลตัวเองดีจังเลย
อืม
นะคือดูแลตัวเองให้มีความรู้เป็นผู้หญิงที่พึ่งตัวเองได้ และขณะเดียวกันก็ดูแลร่างกายให้ สะอาดสะอ้านดูมีเสน่ห์ดูมองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะ คนคนนี้บุคลิกภาพดีนะแสดงว่าข้างในต้องดีแน่ๆเลย มนุษย์เราจะจับจิตจับใจกันก็จาก2จุด1คนเราชอบกันเพราะพึงใจในทัศนคติหรือสติปัญญาได้คุยแล้วคุยกับคนนี้ทำไม ฉลาดจังเลยหลักแหลมจังเลยมีเสน่ห์จังเลยคนอย่างนี้สิควรเป็นคู่ชีวิตเรา นะกับอีกทางหนึ่งก็คือดูหน้าดูตาดูบุคลิกภาพแล้วก็ชอบจิตชอบใจ ถ้าเขามองบุคลิกภาพเราแล้วเขาไม่ชอบแต่ถ้าได้คุยกับเราเขาอาจจะชอบก็ได้ ฉะนั้นแทนที่จะเฝ้ามองหาแต่ผู้ชาย นะมองหาแต่ผู้มาทำตัวเองให้เป็นสวนดอกไม้สวยๆแล้วเดี๋ยวแมลง
อืม
ก็คือผีเสื้อคือผู้ชายหล่อๆรวยๆจิตใจดีงาม ก็จะมาตกหลุมรักหนูถึงสวนเลยทีเดียว
อืม
ทำสวนของตัวเองให้สวย ถ้าสวนสวยแล้วเดี๋ยวผีเสื้อจะมา
อืม
ดีกว่าไปวิ่งหาเขาซึ่งมันดูไม่มีคุณค่าเลยนะลูกนะ
ค่ะ
มันดูไม่แพงนะลูก
ค่ะ
โอเคนะ
อืม ค่ะพระอาจารย์สาธุ
สาธ
ุ